โอเคครับท่านผู้ชมครับเออโหทำเสียงโลนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับเกมอ้าวเฮียอ่านชื่อไม่ทัน <laughs> Team Fortress สองนะครับผมก็เออทีมก็คือเป็นกลุ่มเป็นก้อนก้อนขี้ไม่ใช่อ่าส่วน
เฮ้ยปอนกูเจอเซิร์ฟแล้ว
กูเข้าเกมมาแล้วอะ
อ้าวเหรอมึงอินเวนต์กูดิได้ป่ะ
อย่าพึ่งดิ ไม่ใช่หรอกไม่ไม่ไม่ใช่เข้าเกมนะคือกำลังโหลดอยู่อะ กำลังกด Play Now อะไรตรงนั้นอ่ะเออ
อ๋อ
อ่านะฮะ
ไม่อยากช้าวิว
ตอนนี้ต้องเอ่อส่วนคำว่า for เนี่ยก็คือแปลว่าของหรือว่าอ่าจากคนนั้นนะฮะ ส่วนคำว่า test เนี่ยก็คืออ่าเป็นการ test ส่วนตัวอะไรอย่างงี้นะ
ปอนปอนเดี๋ยวกู
ทีม for test ทีมกูทดลองเลยสักอย่างกูล้อเล่นสมมติแปลมุกอะ
เดี๋ยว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 อินเวนต์ยังไงวะ
invent invent มันก็กดชวน
มันชวนยังไงวะเข้าเกมไปแล้วอะ
อ้าวเหี้ยชิบหาย
เข้าร่วมเกมโอเคกดเข้าร่วมเกมละ นี่ไงกูได้
นี่ไงนี่ไง
เหรอเล่นได้เหรอ แล้วมึงมันค้าง ค้างอีกชิบหาย
เข้ามา
ให้เลือกตัว เอ้าเข้าเซิร์ฟผิดวะไหนไหนละไหนดูเข้าเข้าตรงไหนวะ
กด
เข้าที่
ไอ้ shift กับ Tab ค้างไว้อะ
shift กับ Tab shift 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 กับ Tab โอเค อ๋อ
เออ
แล้วก็เข้าเข้าร่วมเกมใช่ป่ะ
เออเข้ามา
ส่งคำถึงไอพอนแมนแล้วเอ้า เชิญเข้าร่วมเอ้ากดผิด ไหนว่าเข้าร่วมเกมอ๋ออยู่นี่
เออมึงอะเข้ามาหากู กูอยู่ทีมน้ำเงินอ่ะ
อยู่มันมันเล่นกันสองคนไม่ให้เหรอ
ไม่ใช่อ่ะแม่งเยอะเลยอ่ะ
เหรอ โห อยู่ทีมน้ำเงินกูอยู่ทีมแดงครับ
น้ำเงินครับ
ทำไมทำไมทำไมไม่ ทำไมไม่เล่นเดี่ยวอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
มันเล่นได้นะเว้ยเล่นเดี่ยวมึงไม่เล่น
เล่นยังไงกูเล่นไม่เป็นอ๋อเฮดอาร์จีสตูดิโออยู่ฝั่งแดงเล่นยังไง
ไม่มันเด้งมันฝั่งมึงอะเต็ม มึงเล่นหนึ่งหนึ่งกับกูอะชัวร์สุด
โอเคเดี๋ยวโอเคออกเลยออก
กูคิวได้หนึ่งกูออกได้สัตว์อะ
ก็หัวไป กูกดเป็นเกมแล้วก็แอดเอส
ไหนวะเฟน เพื่อนนี่ไงเพื่อน เดี๋ยวกดแท็บกดทิปกดชิปกดแท็บเดี๋ยวลองมึงลองเล่นแบบคนเดียวแล้วมันเชิญได้เปล่าวะ
แล้วมันเล่นยังไงนะครับกูไม่รู้
ตอนที่ training อ่ะแล้วก็ get start อะไรนั่นน่ะ
โอเค
ออฟไลน์อ๋อมันมัน F มันออฟไลน์ต้องเล่นหรอก เพิ่มเซิร์ฟเวอร์เว้ย มันมีเฮ้ย มันเพิ่มมันมันเพิ่มด่านนี้ด้วยเว้ย เซิร์ฟเวอร์ผสมเว้ย ผู้เล่นสูงสุดสองคน เดี๋ยวกูสร้างก่อน ด่านไหนวะ เข้ายัง
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งห้องเสร็จแล้วก็ชวนกูมาเลย
เอ้า มึงอยู่เซิร์ฟเดิมเหรอเนี่ย
อ่าจอยเกมอ่ากูลองไปเซิร์ฟมึงแล้ว
เอ้ากูอยู่เอ้าจบแล้ว
เห็นบอกว่าออก
กดบวกเซิร์ฟเวอร์แป๊บนึงเอาด่านไหนก็ได้ใช่ป่ะ
ไหนๆก็ได้
แล้วก็จำนวนผู้เล่นสองคน เริ่ม เดี๋ยวรอให้มันไอ้นี่ก่อน กำลังสร้างเซิร์ฟเวอร์ ก็จะเอาหลุด โอเคชื่อเซิร์ฟเหรอนี่นะกูไอ้นี่ก่อน ไว้โอเค เออลองไอ้นี้เชิญเข้าร่วมเกม
อ้าวมันไม่มีให้จอย
เชิญไม่มีให้จอยเหรอ แสดงว่าต้องไปหาเซิร์ฟเองในเซิร์ฟเวอร์อ่ะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วปอนกูเจอแล้วเซิร์ฟว่างๆเลยนะ ไม่ นี่เป็นห้อง เกมนี้ต้องหาเซิร์ฟว่างๆเล่นให้ตัวเอง มากัน แล้ว loading map แล้ว ปอนอยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงยังไม่ได้เข้าเกมเลย
เสียง
เสียงอะไร ว่าเสียงกู ปิดเสียงเลยก็ได้เนี่ยกูปิดเสียงเลยเนี่ยแล้วมันจะได้ยินเสียงตีน อืมมันมีเซิร์ฟไหนที่มันว่างๆไหมวะเนี่ยกูถามหน่อย
นี่ เซิร์ฟบอกมันต้องเข้า Play Co-op ไม่ใช่เหรอ
ไม่นะเพย์โคออฟมันต้องมีบัตรอะไรด้วยที่กูเห็นอะ
ใช่เหรอครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูไม่เคยเล่น
ปอน
นะ
มาเลยเดี๋ยวกูอินเวนต์มึง
เอาอินเวสมาเลย
เชิญเข้าร่วมเกม
จอยเกมอ่ะ ยังไม่ลังเล
โอเคยินดีต้อนรับสู่นะครับ
มึงยังยินดีอีกเหรอ
ไม่เข้าเกมแล้วต้องยินดีด้วยไงเฮ้อไม่เข้าเกมแล้วไม่ยินดีก็คงไม่ไม่ตลกครับมันไม่ตลกเลยครับ
อ๋อไม่ตลกไม่ตลกใช่ไหม
ชอบเล่นตัวอะไรผมชอบสเกลครับ
โอ้ยเหมือน
เป็นตัวที่วิ่ง
เหมือนกันเลยครับเอา
มาไอสัตว์เจอกู กูจะสตันหน้ามึงให้เหลือขี้เลยอุ้ยเชี่ยตกตึก ได้ยินเสียงนิดหน่อยครับทำนองแบบ ทำนองแบบใช้ได้อยู่ครับ
มึงอยู่ไหนครับเนี่ยกูอย่าเพิ่งยิงนะกูมึนนะกูเมา
ช่างแม่งเลยเดินมั่วๆเจอกันก็ยิงกันเท่านั้นอ่ะ เข้าใจป่ะ
ไม่ใช่ครับ
เข้าใจป่ะ
ไม่ใช่
ใช่แล้วหรือเปล่าไอ้ปอนร้องเพลงอะไรเว้ย แม่กินขี้
ได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยินวะ
กูบอด เป็นคนที่หูบอด เฮ้ย
ไอ้สัตว์เอาอะเอาอะเอาอะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ไวเกิน
ไอ้ยังเป็นคนไหวเร็ววะสองคนไม่ไม่ทันใครเลยโอ้ย
ไวเกิน
จะเล่นมีดใช่ปะ
เอามันไม่ใช่มีดมันเป็นกระบองไอ้เป็นเป็นไม้เบสบอล
เอ้ยจะเล่นกระบองใช่ปะ
ไวเกินไอ้เหี้ย
เยี่ยฟันไม่โดน อ่ากระบองมึงอยู่ไหนวะกูนี่หมัดมวยหมัดมวยควยเหล็กอะไรเป็นหมดนะครับ
หัดรัสเซีย
จะหมัดจะมวยจะควยเหล็กอะไรก็มา
มาอยู่ไหนอยู่ไหน
กูกูกูเมาทาง
มันเป็นทางวนๆอย่างเงี้ยใช่ปะ
เออ
ไม่ค่อยเข้าใจคนไทยอ่ะ
กูอยู่ที่อันนี้เกมไทยเหรอครับ
จะบอกจะบอกทำไมจะบอกทำไม
อืมกูเห็นเหมือนกัน
ว่ามึงอยู่ไหนจะบอกไหม
แต่กูขี้เกียจไปหา
ฮะ ทำไมวะ
ไกล
ทำไมวะ
ไกลที่เหี้ยเลย
ไหนวะ
โอ้ยโดนตึกเลือดรถ
ตัวตกเลือดหลืบ อ่า fucking gay bitch ไอ้เหี้ยโดนช่วย
ไอ้สัตว์เกรียนไอ้เหี้ย สัตว์เกรียน
มึงก็ได้อัตราการคิวไปหนึ่งอ่ะเห็นป่ะ
ไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูแค่หนึ่งใช้กระบองฆ่าทำไมมึงได้สามไอ้สัตว์
มันเป็นแต้ม
อ๋อ ไหนวะ
ตกตึกโดนโดนมึงไล่
ออกมาดิ มาอยู่ตรงกลางน่ะ
ท้าไฟเหรอ
เหี้ยอย่าปิดกูกูอยากออกมา นะจะท้ากูต่อยนะ
หมอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไป
ไอ้ตกกับหน้าเมยืนขึ้น
โลกไม่ได้
เฮ้ย ไวเกินขอเปลี่ยนตัวนะเว้ย
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเป็นตัวไหน
ไม่บอกไม่บอกความลับสุดยอด
ไอ้เหี้ยแม่งลองพูดทรมานอ่ะขอโทษนะเว้ย
มันเราแบบอ้าแบบโอ้โห
โคตรเวอร์เลย
เห็นแบบ
ไอ้เหี้ยจะ
ปอนนายอยากเห็นนายนายอยากเห็นฝาแฝดป่ะ
โอ้ยฝาแฝดครับ
อ้าวไหนวะ ไอ้ชิบปอนหาย ปอนหายไปไหน
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ปอน ไม่บอกความลับ สุดยอด
Mission ends in sixty seconds.
เหี้ยโคตรเท่
ยืนตายตาค้างไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ยบอกเลยเหี้ยมันหากันยาก
มึงอยู่สีอะไรอ่ะ
แดงครับ
อ๋อเหรอ <laughs>
Mission ends in thirty seconds.
ฉันเห็นนายละ
อุ้ยเห็นแล้วกูเห็นแล้วเอ้ยเอ้ย
ไม้เหรอ
นะเฮ้ยนายเป็นไอ้ป้อนแม่เหรอไม่เชื่อหรอก อุ้ยเหี้ยเห็นแล้วจิ้ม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  จิ้มจิ้ม
Mission ends in ten seconds.
จิ้ม โอ้
กูตุ๊ดไปกูเล่นปืน
โอ้
Five, four,
โอ้ย
three, two,
มีคนเข้ามาเว้ย
เหี้ย
You failed.
ย้ายไปอยู่ฝั่ง กูย้ายไปฝั่ง
เอ๊ะโอ้โคตรเพื่อนเลยว่ะอ้าวไอ้เหี้ย
มึงอะ
ไอ้เหี้ยฝั่งใคร
มึงอะ
Gentlemen,
มึงมึงกดตัวมอม้ามาเอ้ย มึงกดตัวไอ้ไอ้นั่นมา
shall we?
สิ
Blood on my suit.
ไอ้ตัวจุดอะ
ออกมา
ไม่ใช่ตัวสระไออ่ะ
อ๋อเจอแล้วอ้าฝั่ง
เราร่วมมือกันแล้วนะ
มือไว้เราไปด้วยกัน
Five,
จับมือไว้แล้ว
four, three,
โอ้โดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
two, one. Control point enabled.
เดี๋ยวจะตามไปคะแนนต่างสองวิ
เฮ้ยปอนมึงต้องไปจุดศูนย์กลางเว้ย
ได้ครับพี่
ศูนย์กลางอ่ะมันจะให้นี่เอ้ยมันมีคนปลอมตัวเป็นกูอยู่เว้ย อยู่ตรงไอ้ศูนย์กลางเห็นป่ะที่กูไปอ่ะนั่นน่ะเป็นแต้มถ้าเกิดมันยึดได้มันก็ ก็จะลุ้นเลยนะครับ อ้าวไอปอนแมนปลอมตัวเหรอ
โอ้ยไม่ตกตาย ไอ้เหี้ยควายสัตว์ ควายสัตว์รัสเซียเลยเหี้ยเอ้ย เอ้ยยืนไว้ยืนไว้โอ้ยไอ้สัตว์ เหี้ย
We have secured the control point.
สปายอ่ะเรื่อง
Alert.
โจมตีสู้กับเกาได้ไงโอ้
The control point is being contested.
โอ้โห
มีบุญเหรอไอสัตว์
เหี้ยเพื่อนกูยังไม่ไม่โผล่
อืมตีแม่งเลย
บอกว่าไม่โคตรทรมาน
ทำไม มึงใครมึงใครมึงตัวจริงเปล่า
ตัวจริง
นึกว่าสปายไอ้เหี้ย เอาไม่เปลี่ยนตัวแล้วเว้ย
เยี่ยมาสองตัวเลย โอ้ก็เกาม่วง
กู สก้วงเงา
ม่วงเอา
โอ้ยกูง่วง
The control point is being captured.
ไอ้สัตว์อย่าเล่นงี้ดิแพ้ดิเหี้ย
เอาไม่ใช่กูไม่รู้มันมาหลอยอ่ะ
เหี้ย เย็ดเกิดแล้วกูจะลองนะ
ตอนนี้
We have lost the control point.
รอเฮียอะไรไปดูแต้มก่อนสัส แต้มกูเอาไม่งแล้วไงสัตว์
ไอ้เหี้ยทำไมมันยิงตัวเองได้วะกูยิงแล้วกูตาย
เอา
พักอะไร
มึงจะสื่ออะไรฮะมึงจะสื่ออะไร
ฟักยูเมเด
ตีมันนี่ตีมันนี่ไอ้สัตว์ตีแม่ง fuck you เมเดน เมที่สองอ่ะ
โอ้ยฟักยูเมเด
เฮ้ยมึงจะเอาโอ้ มึงจะสื่ออะไรฮะมึงจะสื่ออะไรใช่สัตว์มึงจะสื่ออะไรมึงจะสื่ออะไรมึงจะสื่ออะไร
ฟักยูเมเด
มันชื่อ ไทยเน่ามาแล้วครับ แสดงว่าไทยไม่ดีไทย
We have captured the control point.
เน่าครับ โอเคครับตอนนี้เราเรายึดครองอำนาจอยู่ในมือได้แล้วครับ
ไหน